พี่น้องขึ้น โอ้เขียวเขียว ที่เป็นท่าบ่ ขึ้นปักกิ่งครับ ลองเบิ่งพี่น้องบ่มีเด้ หามาเห็นว่าจะได้ไปแล้วขึ้นผมก็ได้ เอาพี่น้องนี่ละ ไม้ก็ อยู่ต้นนี้เนาะครับ นกเสียงใหญ่คารม นะต้นตาลบ้านนี่ ทำเลเหมาะเลยพี่น้อง บรรยากาศคือหยังนี่ โอ้ย ติดให้บ่น้อข้อยเอ้ย โอ้ย โอ้ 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 โอ้จ้อย โอ้ย คืนก็แฮ่งน้อยพี่น้องเอ้ย ติดให้บ่น้อคืนสิบปวงหนึ่งครับ โอ้ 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 เนี่ย เป็นจั่งใดล่ะหัวสักทวนบ่ล่ะบัดนี้เจ้า เอา เอา นี่ เนี่ยพี่น้อง ถึงสิบ่แม่นตัวไม้ก็งามอยู่ครับผม โอ้ย ตัวนี้ซิ่งลงก่อนพี่น้องเอ้ย ว่าแม่นโตนั่นจะลงแล้วมาเทียบแล้วนะคู่กากๆแล้ว เอา เอาไหมพี่น้อง